<laughs> พี่แมวก็เดินทางปลอดภัยครับพี่นีนี่ครับผมกำลังใจครับผมพี่ฟ้าบอกทางนี้ตกทั้งคืนยันเช้าเลยจ้า ครับพอจำปาครับผมพี่ออนจันทร์ก็สวัสดีพี่พงศวัสดิ์ครับผม พี่ฟ้าก็สวัสดีพี่แดงคนช่างฝันครับ แวะ ชิวๆ บนบนนั่นแหละ วันละนิดวันละหน่อย บนไปก็มืดมืดมาอยู่ครับผม มืดอยู่ น่าจะนู่นแหละดึกๆครับผม เที่ยงคืนนู่นแหละ มีคลิปเดียวสองหมื่นหกสวัสดีครับสวัสดีคุณอนุชิตศรีเลิศครับผม คุณจิตคุณสุจิตราครับพี่ยิ้มสวัสดีคุณไม้นะครับผม พี่แมวก็สวัสดีคุณยิ้มคนสวยนะครับพี่ไม้สวัสดีพี่ยิ้มครับผมแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันสร้างรายได้ได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่า ของเราอยู่ กี่ท่านสาม <laughs> ตั้งมาไล่เลี่ยกัน อย่าแอบผ่านเด้อดึงขาไว้นะครับพี่ฝน ฝันดีครับเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ก็สวัสดีครับน้องต่อคนสวย น้องเก๋ก็สวัสดีพี่ฟ้าครับ พี่ต่อติดนี้ สามวันสี่วันแล้วครับผม <laughs> คอมเมนต์ก็ตอบอยู่ครับผมแต่ว่าเนาะไม่ตอบไม่ไม่นะครับผมพี่วิภารัตน์นะครับผม น้องกาฟิวก็สวัสดีคุณณัฐวีครับผม คุณสุจิตราแล้วก็ฝัน เดี๋ยวได้ท่วม <laughs> อยู่บ้านก็ตกเหมือนกันครับพี่พี่ฝนครับผมแต่ว่า พี่ออนจันทร์สวัสดีพี่ฟ้าครับคุณสุจิตราก็สวัสดีพี่ฟ้าครับ ทานข้าวหรือยังเนาะพี่ฟ้า ส่งกำลังใจจ้าครับผม น้องประชาตื่นมาตอนเช้าใบไม้เต็มหน้าบ้านเลยไม่รู้น้องน้องไม่รู้เลยนึกว่าพี่ฟ้ายังยังไม่ผ่านเลยเนาะ ครับผมสวัสดีครับ องกะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ นะครับสวัสดีครับพี่อ่อนจานจุงกาครับผม ก็ข้ามคอมเมนต์ครับผม พี่นี่นี่ก็สวัสดีนะครับคุณกมลนะครับ พี่อ่อนจันสวัสดีลูกกาฟิวพี่ยิ้มสวัสดีคุณไม้นะครับผม พี่แมวก็สวัสดีคุณยิ้มคนสวยนะครับพี่ไม้สวัสดีพี่ยิ้มครับผม พี่ไก่ก็ไปพี่ต่อสวัสดี เอ๊ะอะไรนะไม่ใช่ พี่วิภารัตน์ก็น้องกาฟิว ปานกลาง ไม่ ไม่เผ็ดมากครับผมปานกลางพอแล้ว คุณสุจิตราก็ฝันดีครับ พี่ต่อยก็ไอคุณสุจิตราก็สวัสดีพี่ต่อยนะครับพี่ไม้สวัสดีครับพี่ต่อยหากินกับธรรมชาตินะครับพี่ไก่สุ พอดีลูกค้าโทรมานั่นแหละโทรมาต้องไปดูให้เขา ดูดูปุ๊บทำเลยครับผมตัวใครตัวมันครับผม สวัสดีพี่สุจิตราครับผมพี่ฟ้าสวัสดีคุณรัชดาพรครับ ฟ้าก็ว่ากันไป คุณไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นั่นแหละเออ จ้าสวัสดีคุณประเทืองครับผม พี่ยิ้มสวัสดีพี่ฟ้าครับพี่นี่นี่ก็ รับด้วยค่ะน้องเก๋ สบายเลยเด้อพี่ฟ้าพักผ่อนครับ สวัสดีคุณสุจิตรานะครับผม หรือยังหรือว่า นะครับผมพี่วิภารัตน์นะครับผม น้องกาฟิวก็สวัสดีคุณณัฐวีครับผม คุณสุจิตราแล้วก็ฟ้าเท่านั้นแหละ ฝนตกมา พี่ฟ้าก็สวัสดีพี่รุ่งนภาครับ พี่รุ่งนภาบอกว่ามีอาหารน่ากินเยอะค่ะ คลิปที่ว่าใช่ไหมพี่พี่มายที่ เอ้ยแบ่งมาทางนี้หน่อย ทางนี้รอแล้วรอเอ้ยพี่สงสัยจะลมแรงด้วยตกด้วยลมแรงใช่ใช่เมื่อคืนนะลมแรงครับผมเมื่อคืน ทางนี้ก็แรงเหมือนกันเนาะ พี่ฟ้าก็อะไรเขาปวดท้องยังไม่ดีเลยพี่อมรครับพี่ไก่ก็สวัสดีพี่นินี่ครับผม คุณแมวเช่นกันและคิดถึงนะคะ พอดีลูกค้าโทรมานั่นแหละโทรมาต้องไปดูให้เขา ดูดูปุ๊บทำเลยครับผมอ๋อพี่รุ่งนภา คุณสุจิตราก็สวัสดีพี่รุ่งนภาครับ ก็น่าจะครบทุกคนแล้วเนาะครับผมเพราะว่ายังเห็นกันอยู่สี่ท่านเองครับผมสำหรับคืนนี้บายบายแล้วครับ คุณสุจิตราก็ขอให้ผ่านไวๆนะคะทุกท่านครับผม พี่ไก่สวัสดีพ่อจำปาครับผมอ่าทานด้วยบักข้อบักข้อ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าบ้านใครหรอกครับช่วงนี้ดีครับพี่แมวครับผม มาเพิ่มพลังบวกจะน้องโสพลขอบคุณครับผม พี่ไก่ก็สวัสดีคุณยิ้มนะครับขอบคุณครับผม คุณฟ้าเขานอนแล้วส่งฝาแฝดมาฮ่าฮ่าฮ่า พี่นี่นี่ก็สวัสดีนะจ๊ะพี่ต่อสุวรรณาครับโอ้ เพิ่งมาถึงห้องครับพี่ฟ้าจุงกะครับน้องโสพลสวัสดีครับผม ครับผม คุณสุจิตราก็สวัสดีพี่ทวีครับ พี่ฟ้าบอกว่าติดกระดาครับผม ไม่รู้ว่ายังไงนี่แหละกล่องข้อความคุณสุจิตราก็ฝันดีครับพี่ยิ้มพี่ไก่ก็กอดกอนไม้ไม้ คุณสุจิตราก็ฝันดีนะครับพ่อจำปาครับผม สวัสดีน้องชายกมลผมรีครับสวัสดีผม ก็นั่นแหละ ไปดูงานมาครับผมวันนี้ กว่าจะกลับมา บางที่ที่ผ่าน ตั้งมาหลังผมก็ เมื่อคืนก็ตอบได้เยอะอยู่ครับผม เข้าไปบ้านเพื่อนแล้วก็ตอบนี่แหละ ได้พอสมควรครับผม พี่ไมค์มีอะไรปังอีกไหมพี่ไมค์ ไม่ใช่ถึงหมื่นแล้วเหรอ น้องเก๋ก็สวัสดี นะครับพี่ฝน ฝันดีครับเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ก็งเหมือนกัน มีอันผิดกับไม่ผิดครับผมทั้งที่แบบ ถ่ายกับข้าวทานข้าวปกติครับ แต่ขอให้ผ่านไวๆ อ๋อรอสิ้นเดือนโอเคโอเคครับผมก็ยังไงก็ทักมาเด้อน้องกาฟิลครับ พี่ไก่ก็สวัสดีนะครับคุณวิภารัตน์ครับผมพี่ยิมบอกว่า เน็ตหมุนติ้วๆเลยจ้า เพิ่งมาถึงห้องครับพี่ฟ้าไปดูงานมาครับผม สวัสดีคุณสุจิตราครับคุณครับพี่ฟ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับดูแลตัวเองก่อนเนาะครับผมพี่ฟ้า ตามเอว